สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์นะคะ พามาเที่ยวบรรยากาศบนดอยค่ะ เราอยู่บนดอยสูงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนลิ้นจี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิวบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศในแม่สายเป็นไงบ้าง นี่ค่ะ รอบๆตัวนะคะ มีแต่ต้นลิ้นจี่ค่ะ เป็นสวนลิ้นจี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศตอนใกล้ตะวันจะตกดินนะคะ นี่ค่ะเราอยู่บนดอยสูงมากนะคะ ที่มองไปข้างล่างนี่เป็นในแม่สายนะคะ นี่เราก็จะให้ให้มองเห็นลิ้นจี่นะคะ ค่ะ ยุงก็จะเยอะหน่อยนะคะ กล้องสั่น นี่ค่ะเราก็จะนั่งอยู่ตรงสูงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายลงไป บรรยากาศดีมากค่ะ ก็ต้องขอขออนุญาตขออภัยเจ้าของสวนด้วยนะคะ พอดีเราขึ้นมาแล้วเราไม่เห็นใครเราก็ไม่รู้จะไปขอใครถ่ายนะคะ ขออนุญาตเจ้าของที่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารระเบียงดาวนะคะ แต่ตอนนี้เขาให้ปิดไปก่อน ปิดชั่วคราวค่ะ ยุคโควิด ค่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกลงมาแล้วนะคะ ฝนอ่อยมาแล้ว นี่ค่ะลิ้นจี่ สงสัยเขาคงจะเก็บไปบ้างแล้วนะคะ ที่ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวทางนี้นะคะ ทางซ้ายมือเราเนี่ย ตรงตรงนี้จะเป็นร้านอาหารระเบียงดาวนะคะ จะมีเป็นดนตรีสดเป็นโฟกซองนะคะ เราก็มาเที่ยวประจำอยู่ เดี๋ยวเราจะออกมาทางนี้นะคะ อีกทางหนึ่งจะเป็นหมูกระทะค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ เสียดายมากเลย ถ้าไม่มีโควิดเราคงจะได้เที่ยวที่สวยๆเยอะแยะ นี่ค่ะ ร้าน อันนี้เป็นร้านอาหารภูปุระวิวดาวนะคะ เป็นหมูกระทะค่ะ หมูกระทะบนดอย บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆต้นลิ้นจี่กันนะคะ ลูกสวยมากเลยค่ะ สัมผัสได้ใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นลิ้นจี่กับคน
สวนลิ้นจี่มาเที่ยวสวนลิ้นจี่
สีชุดกับสีลิ้นจี่นี้อันเดียวกันเลยนะคะ
น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ
น่าทานมาก
นู่นสองต้นท่านกระดก อยากจะมาถ่ายสักนิดนึง
เห็นไหมคะ ต้น ต้นตรงนั้นค่ะ แดงๆ โอ้วิวตรงนี้ยิ่งสวยเลยนะคะ ดอยลูกนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้า ถ้าเดินตกลงไปก็แย่หน่อยนะคะ ขึ้นยากหน่อย นี่ค่ะ ต้นอยู่ตรงนี้เอง โอ้โห สวยมากเลยนะคะ อยู่ในแม่สายเราเองค่ะ นู่นค่ะ <laughs> พี่วันไปอยู่รอข้างบนนู่นแล้ว ไปขโมยกินลิ้นจี่เขานะคะ กินไป เจ้าของเขาไม่เห็น อันนี้เป็นต้นขนุนค่ะ โอ้โห ต้นขนุนก็มีหลายต้นนะคะ ธรรมชาติมากค่ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะเนี่ย ข้างล่างนี่ก็มีอีกนะคะ นี่
ต้องมาถ่ายนี่เยอะๆหน่อยสองต้นนี้ ดกมาก สุดยอด สนใจไหมคะ สนใจไหม สนใจลิ้นจี่ไหมคะ
มีคนจะไปขโมยลิ้นจี่เขา เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ
ยอดเลย
นี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ สูงกว่าหัวเรานิดนึง ที่จริงต้นมันก็ไม่สูงนะคะ แต่ตัวเราไม่สูงเท่านั้นเอง นี่ค่ะ
เอาให้ดูไหม เออเออเออ
มีคนดึงให้ดูอีก นี่นี่ค่ะ สวยมาก เห็นอยู่นะคะ ขอชิมสักลูกหนึ่งเนาะ เจ้าของเขาคงไม่ว่า เพราะเจ้าของเขาไม่เห็น <laughs>
ไม่รู้สีเหลือง อ่ะ
ทางนี้นะคะ เรามาชมทางนี้กัน ทางนี้ก็วิวสวยนะคะ ตามมาค่ะ นี่นะคะ วิวตรงนี้ก็สวย
หมูกระทะเก่าเดี๋ยววันหน้าเขาขายค่อยมากินให้ดู ชิมดูชิมให้ดู
ชิมดู อืม
เดี๋ยว
หวานดีอยู่นะคะ
วันหน้ามากินหมูกระทะก็มาถ่ายใหม่ ถ่ายให้ดูดู หมูกระทะ
เดี๋ยว ทางนี้เราเรา <coughs> ส่วน ส่วนร้านนี้นะคะ เรายังไม่เคยขึ้นมา นั่งกินสักครั้งนะคะ หมูกระทะ ภู ภูอะไรนะคะ ภูปุระ ระเบียงดาว ไปค่ะ เราไปชมอีกด้านหนึ่งของทางนู้นนะคะ
วันหน้าวันหน้าค่อยมากินอาหารก็รีวิวอาหารดักวิวไปตัว ร้านก็ไม่มี
วิวทาง ทางบนดอยนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นตอนนั้นที่ว่าเขาเปิดร้านอาหารอยู่นะคะ แล้วเขาเปิดไฟ แบบ ในช่วงเวลากำลังตะวันตกดินอย่างเนี้ยค่ะ แล้วเขาเปิดไฟข้างล่างกันนู่นนะคะ แล้วเราอยู่ข้างบนนี้มองลงไปแล้วมันจะสวยมากนะคะ เราเคยถ่ายอยู่ค่ะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่เคยได้ทำ YouTube เราก็เลย ลบทิ้งหมดแล้ว มันเป็นภาพที่สวยมากค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ ถ้าเกิดเขาให้เปิดแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ใหม่ค่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไป เราเดินลงไปแล้วยุงเยอะค่ะ
ไกลๆนี่เห็นสวยไหมเนี่ยสวยมากเลยสองต้นเนี่ย ให้ดู รอบหนึ่ง
นี่ค่ะ พี่วันบอกว่าลิ้นจี่สองต้นนี้สวยมาก คู่กันเป็นสองต้นนี้นะคะ
ดุก
ดกดีมาก
ลูกจะไม่โตลูกเล็ก
ลูกเล็กอยู่ สงสัยเขาไม่ใส่ปุ๋ยอะไรมั่ง ถ้าเขาให้แบบใหญ่เป็นธรรมชาติเนี่ย
เราเออว่าไอ้ข้าวมาจุ่มอ่ะ
ทั้งดอยนี่ก็มีแต่เราสองคนนี่แหละค่ะ คนเฝ้าก็ไม่มี เราขออนุญาตแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าของที่เจ้าของสวนด้วยนะคะ
นี่หวานไหมเนี่ย ชิมไปทุกต้นเลย <laughs> ลูกเล็กๆแต่แดงหมดเลย
อันนี้ก็ชิม
ชิมทุกต้นแล้ว
ชิมของเขาไปทุกต้น
เอาสักหน่อยไหมคะ เพราะถ้าจะกิโลไม่ค่อยแพงเท่าไหร่มั้ง
ไปค่ะ มาทางนี้ต่อ โอ้ มีเจ้าที่สองคน <laughs>
<laughs> ส
มีเจ้าที่มาสองคน
นี่อะไรเนี่ย
นี่ก็จะเป็นประตูทางลงไปไหน
ทางสวนเหมือนกัน สวนลิ้นจี่ สวนลิ้นจี่เหมือนกัน
โอ้โห
แต่นี่ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่แต่เป็นสวนลิ้นจี่เหมือนกัน
ทางชันมากค่ะ
นี่ไปเด็กตัวนี่ผ่านไป วัน
นี่นะคะ ป้ายเขาก็สวยดี แต่ตอนนี้เขาให้ปิด ปิดร้านก็เขาก็ยังไม่ได้ตัดกิ่งไม้อะไรนะคะ โต๊ะเก้าอี้ก็น่ารักดีนะคะ ตรงสองสามซุ้มนี้นะคะ เราเคยมานั่งทานปิ้งมะลากันอยู่
อืมทางโน้นก็มี อืมไปอย่างอย่างน้อย เข้าสวน
นี่ค่ะ อันนี้คือ อันนี้เราลงมาทางนี้นะคะ ลงมาทางร้านระเบียงดาว ต้นลิ้นจี่ก็จะอยู่ตรงข้างบน โห ต้นนี้ดกมากเลยนะคะ
สามล้อ ยิ้มหน่อยสวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
คนสวยสวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย
เป็นอะไรคะ
น้องน้องรูปหล่อชื่ออะไรกันคะสวัสดีก่อนสวัสดีกล้องหน่อยได้ไหมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรกันคะ
น้องคนนี้ชื่อกระต่ายครับ
คนนี้ชื่อกระต่ายคนนี้ชื่ออะไรครับ
กำปั้น
กำปั้นหล่อจังเลยน่ารักจังเลยนี่ก็สวยน่ารักจังเลยนี่ก็หล่อจังเลย เป็นคนดอยหรือเปล่าเป็นคนอะไรคะ
คนไทยครับ
คนไทยแท้น่ารักจังเลย โอ้ ขี่สามล้อด้วยทำไมพี่ไม่ขี่สามล้อให้น้องนั่ง ขี่ไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็แวะทักทายน้องๆเข้าไปนะคะ
โอ้ยนี่ดกเลยตรงนี้ก็ดก กองฟืน บนดอย เอาไว้ ทำกับข้าว
ฟืนค่ะ มันก็ ลูกดกเป็นบางต้นนะคะ แต่ว่า ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศค่ะในแม่สาย
บนดอย สวนลิ้นจี่กลางดอยสวนลิ้นจี่ มาดูใกล้ๆ
นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ ลูกมันจะตกถึงดินอยู่แล้วนะคะ เขาไม่มีไม้ค้ำ นี่ค่ะ
อืม อันนี้ไม่ค่อยแดงเนาะอ่ะ
ยังไม่สุกดีหรือเปล่าคะ ลูกไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยตกเลย
ต้นไม้สวยๆค่ะ เขาจัดแต่งไว้สวยอยู่นะคะเนี่ย นี่จะเป็นทางเข้าร้านค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้เป็นคู่
ลิ้นจี่เลยอ่ะ
นี่ค่ะ เราตีสนิทกับน้องเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ ลิ้นจี่อร่อยไหม
เออกำลังกินลิ้นลิ้นจี่อร่อยนะโอ
อร่อยมากค้่ะ
ลิ้นจี่อร่อยเลยอยู่ดอย
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พามาเที่ยวบนดอย เที่ยวสวนลิ้นจี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปที่ วิวสวยๆนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ พาเที่ยวสวนลิ้นจี่นะคะ ที่บนดอยแม่สายชมธรรมชาติ ชมต้นไม้ดอกไม้นะคะ คลิปสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใคร ถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกันนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ